อีกหนึ่งเทคนิคที่จะทำให้ช่างแต่งหน้าอย่างเรานะคะ สามารถสู้กับคู่แข่งในตลาดที่มีเยอะแยะมากในตอนนี้ได้นะคะ นั่นก็คือการสร้างพอร์ตผลงานที่สวยงามค่ะ การสร้างพอร์ตผลงานคืออะไร การสร้างพอร์ตนั้นก็คือการที่เราเอานางแบบนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวของเรามาฝึกแต่งหน้าค่ะ มาแต่งหน้ามาถ่ายรูป แล้วก็เก็บเป็นรูปผลงานนะคะ ข้อดีของการทำพอร์ตคืออะไรนะคะ การทำพอร์ตก็คือการที่เราสามารถเลือกนางแบบที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้าตาแบบไหนเราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วเราจะสามารถฝึกนะคะ ฝีมือการแต่งหน้าของเรากับนางแบบ ซึ่งนางแบบแต่ละคนเนี่ยสวยก็จริง แต่ว่าทุกคนก็จะต้องมีจุดบกพร่องในแต่ละคน แต่อาจจะเป็นจุดบกพร่องที่ไม่ได้เยอะมากสำหรับช่างมือใหม่เนี่ยสามารถที่จะฝึกจากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการทำพอร์ตนั่นก็คือสามารถถ่ายรูปนางแบบได้เยอะมากๆ เพราะว่าเรามีเวลานั่นเอง เรามีเวลาในการเซตไฟจัดฉากองค์ประกอบทุกอย่างมันครบหมด เพราะอะไรทุกคนรู้ดีนะคะสำหรับช่างแต่งหน้าที่ไปหน้างาน ลูกค้าจริงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะ เพราะว่าเขาจะต้องเข้าไปในพิธีอย่างเจ้าสาวเนี้ยมีเวลาให้เราแต่ง 3 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาเหลือสำหรับการถ่ายรูปเลย บางคนมีงานเยอะก็จริงแต่ไม่มีรูปผลงานมาขายต่อ การทำพอร์ตก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่จะช่วยให้เรามีรูปผลงานสวยๆมาขายต่อได้นั่นเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ ข้อดีของการทำพอร์ตก็คือการที่เราจะได้ทำคอนเทนต์นั่นเองนะคะ ในยุคนี้สมัยนี้ที่ content is king นะคะ ก็คือเราขายงานแบบรูปภาพนิ่งต่อไป แค่อย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องฝึกทำคอนเทนต์ในไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน เราจะต้องเอาตัวของเราไปอยู่ในทุกโซเชียล เพราะว่าลูกค้าของเราก็ไปทุกที่เช่นกันนะคะ แล้วพี่พาวอยากบอกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มาเรียนแต่งหน้าประกอบอาชีพกับพี่พาวนะคะ คุณจะได้อภิสิทธิ์เลยในการมาใช้สถานที่สตูดิโอของพี่พาวนะคะ สามารถมาใช้ได้ฟรีเลย ไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่า แต่ให้สิทธิ์เฉพาะนักเรียนที่มาเรียนแต่งหน้าประกอบอาชีพกับพี่พาวเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับและรอ support ทุกคนอยู่ค่ะ